สองหนุ่มครับสองหนุ่ม ตัวนี้ตัวที่เดินมาเกิด สิ้นปี 64 ครับ เดือนธันวานะครับ ผมตั้งชื่อว่าเจ้าปีเก่า นะฮะหรือว่าเรียกง่ายๆคือชื่อว่าธันวาครับ เป็นตัวผู้ครับ นี่คือ ประมาณ 3 เดือนอะ แต่ตัวโตมาก ตัวโตมาก มีเขา <laughs> น่ารักครับ ส่วนตัวหลังนะครับ ชื่อว่า เด็กชาย มีนาครับ เนื่องจากว่าเกิดประมาณสักต้นเดือนมีนานะครับ ต้นเดือนมีนา แต่สีค่อนข้างที่จะ ไม่เข้มเท่ากับไอ้เจ้าธันวาเนี่ยฮะ ตอนนี้กินหญ้าเป็นละนะครับ ได้ตัวผู้ทั้งสองตัว ตอนแรกคิดว่า ไปซื้อมาซื้อตัวแม่มาสองตัวกะว่าจะได้ลูกแฝด สักตัวหนึ่งแต่ก็ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรครับ สองตัวก็คุ้มแล้วครับ ซื้อมาในราคาประมาณ 10,500 บาทนะครับ เป็นแพะเขาเรียกว่าตัวนี้น่าจะเป็นเลือดเชื้อพันธุ์มาเนี่ยประมาณ 90% นะครับ อันนี้นะครับก็กำลังกินหญ้าเก่งครับ อีตัว 3 เดือนเนี่ยฮะ ไอตัวชื่อ ว่าธันวาเนี่ยครับ ส่วนตัวมีนาเนี่ยครับมีนาโน่นฮะตัวเล็ก ตัวเล็ก เพิ่งหัดกินหญ้าเขาจะกินหญ้าอ่อนๆคือฟันเขายังไม่มีครับ ก็อยู่กันแบบนี้แหละฮะ เลี้ยงแพะไปวันๆ <laughs> นะหนุกหนานหนุกหนานนี่ฮะเนี่ยสองตัวครับ หญ้าเขาเขียวครับปลูกไว้ประมาณสักปีกว่าๆแล้วครับ พอโดนน้ำฝนก็ ยอดหญ้าก็แทงขึ้น มันก็ จะ มีให้ แพะเรากินหญ้าครับ นี่ฮะ นี่ ขอบคุณที่ติดตามดูคลิปแพะผมนะครับ ขอบคุณครับ